สมัยก่อนสมเด็จย่าท่าน ต้องปีนขึ้นไปไฮ ปีนเดินเขาขึ้นไปเพื่อจะไปชื่นชมดอกเอเดลไวส์ทีนี้ก็เลยเกิดความคิดว่าถ้าเกิดพัฒนาถ้าเกิดมีเอเดลไวส์เมืองไทยขึ้นมานี่เราไม่ต้องเดินทางไปเที่ยวเมืองนอกแล้วเมืองนอกจะมาดูเอเดลไวส์เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกล และทรงสนพระราชหฤทัยงานวิจัยอันหลากหลาย โดยเฉพาะการเพาะพันธุ์ดอกไม้เมืองหนาวที่หาชมได้ยาก อย่างดอกเอเดลไวส์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานต้นเอเดลไวส์แก่มูลนิธิโครงการหลวง เพื่อนำไปวิจัย ทดสอบ และขยายพันธุ์
ตอนที่ได้รับพระราชทานต้นเอเดลไวส์จากสมเด็จพระราชินีนะคะ รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติค่ะ ที่จะได้ทำงานวิจัยพันธุ์พืชชนิดนี้เอเดลไวส์อยู่บนเทือกเขาเอลป์ซึ่งอยู่บนที่ค่อนข้างสูงมาก พอเราขยายในห้องแลบก็เพิ่มปริมาณได้ค่อนข้างดี ถือว่าเป็นพืชที่ปรับตัวได้ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ที่เราจะได้มีพืชพันธุ์ใหม่งานวิจัยใหม่ๆที่เข้ามาทำค่ะ
ประทับใจนะคะที่สมเด็จพระราชินีทรงนำมาปลูกที่ในประเทศไทยเราได้ เป็นแนวทางการศึกษาเรื่องการสกัดสาร
ปัจจุบันเมื่อเรานำสารตัวนี้นะคะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดในอนาคตอะค่ะคาดว่ามูลนิธิโครงการหลวงเราจะสามารถส่งเสริมให้กับชาวบ้านเพื่อทำผลิตภัณฑ์ในอนาคตได้
เอเดลไวส์มิเป็นเพียงดอกไม้ที่ให้ความสวยงาม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรัก พระปณิธานที่จะทรงสืบสานสร้างองค์ความรู้ด้านไม้ดอก และต่อยอดขยายผลเป็นพืชเศรษฐกิจในอนาคตต่อไป
ขอขอบคุณสมเด็จพระราชินีที่พระราชทานต้นกล้าเอเดลไวส์มาให้กับพวกเราชาวไทยทุกคนค่ะ